ถัดไปเป็นอุปกรณ์ประกอบนะใน ใน หลอดประเภทที่เป็น gas discharge นะครับ ก็คือกลุ่มพวกฟลูออเรสเซนต์พวก Mercury Metal Halide อะไรพวกนั้นนะครับ พวก Low Pressure Sodium High Pressure Sodium พวกนี้ ตัวมันเองหลักการจริงๆมันจะเป็นหม้อแปลงนั่นแหละ ก็คือนึกภาพว่ามันแบบมีแกนเหล็กอยู่ แล้วก็มีขดลวด เข้ามาขดลวดฝั่งเข้าฝั่งออกนี้นะครับ คือ คือไอ้ฝั่งขาเข้าเนี่ยมันอาจจะมาจากการไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็ อาจจะแกว่งขึ้นลงได้ ไอ้ตัวนี้มันจะเหมือนเป็น บัลลาสต์มันจะเหมือนเป็นกันชนนะครับ คืออีตรงนี้ข้างนี้จะกระเพื่อมยังไง แต่ไอ้ข้างนี้จ่ายไปมันก็จะนิ่งนิ่งกว่ารับรับจากไอ้ตรงนี้ไปตรงๆแน่ๆนะครับ อารมณ์มันจะประมาณนี้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ อ่า ก็คือเนี่ยหน้าที่หลักมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นบัลลาสต์อิเล็กทรอนิกส์อ่ะมันก็จะทำงานด้วยหลักการด้วยด้วยวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะไม่ใช่ไอหลักการพื้นฐานแบบหม้อแปลงแบบเมื่อกี้นะครับ ทีนี้บัลลาสต์ก็มีสามประเภทนะครับ ก็จะมีแบบแกนเหล็กทั่วไปนะครับ แบบสูญเสียต่ำอันนี้เราจะเรียกว่าเป็น low loss ballast นะครับ low loss magnetic อันนี้จะเรียกว่าเป็น magnetic ballast นะครับ เป็นบัลลาสต์แม่เหล็กนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น low loss magnetic ballast นะครับ อันนี้ไปด้วยกัน แล้วก็ อันนี้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ โดยทั่วไปอ่ะเขาจะคิดว่าตัวนี้กินไฟประมาณ สิบ วัตต์ต่อตัวนะครับ ตัวนี้ ห้าถึงหก วัตต์ต่อตัวนะครับ ซึ่ง ก็เวลาเราเอาไปคำนวณว่ามันใช้พลังงานเท่าไหร่ เราก็เลยคิดว่ามันกินไฟ ห้าจุดห้า วัตต์นะครับ ส่วนบัลลาสต์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย <coughs> เขาจะคิดว่ากินไฟสุทธิศูนย์วัตต์ นะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันกิน หนึ่งถึงสอง วัตต์ต่อตัว เพียงแต่ว่าเวลาเราต่อไปแล้วเนี่ย มันจะไปลด กำลังไฟฟ้าของหลอดลง หนึ่งถึงสอง วัตต์เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นสุทธิแล้วก็ มองเสมือนว่า บัลลาสต์อิเล็กทรอนิกส์อ่ะ มันกินไฟเป็นศูนย์นะแต่ทั้งที่จริงๆไม่ใช่นะครับ ก็เวลาเราไปคำนวณ ว่าพื้นที่หนึ่งหนึ่งอ่ะ ใช้ไฟฟ้าในระบบ ในระบบไฟฟ้าแสงสว่างมากน้อยแค่ไหนเนี่ย นอกจากกำลังไฟฟ้าของหลอดแล้วเนี่ย จะต้องมาคิดกำลังไฟฟ้าของบัลลาสต์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ บัลลาสต์มีเบอร์ห้ามีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ก็ว่าไปนะครับ ข้ามไปข้ามไป ตรงนี้เราพูดไปยังเนาะ อืม เดี๋ยวนะอ่าเนี่ยที่เมื่อกี้พูดไปนะครับว่ามันกินไฟประมาณสิบวัตต์ต่อตัว แล้วก็ดู power factor มันสินะ power factor มันก็จะต่ำแบบต่ำมากนะต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับ โอเคเนาะ บัลลาดแกนเหล็กนะพอเป็นบัลลาดอิเล็กทรอนิกส์อันนี้ก็ โอเค power factor ดีขึ้นมากนะครับไม่มีเสียงนะครับ แล้วก็ไม่มีจังหวะแบบ อะไรนะหน่วงสองสามวิก่อนจะติดอะไรเงี้ยนะครับ อืม แล้วก็อ่า ต่อกับหลอดไฟได้มากกว่าหนึ่งหลอดเงี้ย ถ้าเป็นหลอดแกนเหล็กอะหลอดบัลลาดแกนไม่ใช่ไม่ใช่หลอด บัลลาดแกนเหล็กเนี่ยจะต่อกับหลอดไฟได้ส่วนใหญ่เราจะต่อกันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แต่ว่าในบางที่อาจจะต่อแบบหนึ่งต่อสองอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้แต่ว่า ไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่เราก็จะติดแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบัลลาดอิเล็กทรอนิกส์นี่ก็ หนึ่งบัลลาดรับหลอดไฟได้หลายตัวก็ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อย่างอื่นไม่มีอะไร แล้วก็ อ่ะบัลลาดมันจะประมาณนี้นะครับ